ครับพี่น้อง ย้ำ ค่ำคืนย้ำมือเลี้ยงนะครับนี่ บรรยากาศให้เบิ่งอีกแล้ว ดูกันไป โอ้นี่ครับฝ่าย บริการน้ำ
อันนี้ขอแช่กระป๋อง
โอ้สุดยอด นี่ก็จัดแช่นี่ก่อน
น้ำแข็งใส่
ไว้นกแก้วไว้นกแก้ว นี่ครับ
หาหมวกใส่แล้วไม่ไหวจะเป็นวัด
ใช่เลยพี่ ไปครับเบิ้ง นี่ครับ นี่มีน้ำด้วย ครับพี่อุมาตอนไหนพี่พี่ปอ
เดี๋ยวกำลังจะออกมาวันไหน
ยัง โอ้กาแฟ
มีเอาอย่าง
อะไร
อันนี้ยัง
โกโก้
เออเอาโกโก้ดีกว่าว่ะ
คุยกับใครเนี่ย
มาแป๊บนึงค่ะ ใครจะเอากาแฟ
ผมผมก็ได้พี่ผมผมก็ได้พี่ปอเอ้ยพี่พี่พี่ปอ นี่ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ไปไทยพูดอย่าง
มา
อันนี้อะไร
กาแฟ
โกโก้จ้ะ
ผมผม
หมายถึงมันแข็งไปตลาดมีไหม
อันนี้กาแฟ อันนี้กาแฟ
โอ้เลย ใครฝาก
กินกาแฟน้ำนี่สุดยอด
นี่อย่างของใครเนี่ย
พี่ปอครับไอ้ มันมันหมูมันเหลือโลเดียวครับ
ได้ได้เอามาโลนึงก็ได้
เอามาโลเดียวนั่นแหละ
ขอบคุณครับนี่ครับ
เจแปนใช่ไหม
ลอลลี่คนนี้
เดี๋ยวขยะตัวนี้เลยน้อง เจแปนกินอะไรคะ
ไปร้านหมูทองยัง
นมชมพู
นามันไปก่อนก็ได้
โอเคตามนั่นแหละ
หลอดพอกัน
ครบ
หลอดละสองอัน
ขนาดหลอดเขาอยู่เลยหลอดเขามีอยู่เลย
เขียวมัตตะ
โอเคไหมคะอุ้ยนั่นลูก
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรนะเอาใหม่เอาใหม่
เอาฟ้าให้นะเอาฟ้าให้นะฟ้าฟ้า
ได้ไหมคะ
ขอน้ำแข็ง
ไปเช็ดนะเจแปนไปเช็ดนะลูก
ไปแล้ว
ไปเช็ดก่อน
หอมปุ๋ยเลย โอ้
นี่ เหนียวมือ
เทให้นะ
นี่อะไรอันนี้
เขายัดลอตเตอรี่ให้เลย
ตัวไหนไหนตัวไหนตัวไหน
นี่นะ
เอาเดี๋ยวโทษสี่แปดดีอยู่นะ
มันยัดให้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ดีดีดี รวยแน่นอน อืม นี่ครับแม่ครัวของเรา แม่ครัวของเรา แม่ครัวของเราทำอะไรเสร็จแล้วปะหิวหิวเข่า อร่อยไหมคะมาชนนะ ชนชนแก้ว เออ
แม่แม่ดูมันเรื่องถือลงไป มันไม่เข้าอ่ะ
อะไร
ไม่เข้ากันหน้ามึง
อะไร
นี่แหละ
กาแฟ
ใช่
เออก็เดี๋ยวดิกินกินเหล้าอยู่
เฮ้ยเราล่ะ
ก็เดินหาอยู่เนี่ย
เอออยู่ไหนมึงเอาไว้ไหน ไม่ขวดที่แก่แล้วไหม
ขวดเปล่าหมดแล้ว
ครับ แม่ครัวคนงาม
แม่ ช่วยบาดใจ แก้วกูไม่ใช่
โอเคครับ
ทำไมหมดแล้ว
เอาเลยครับนี่มึงกินก่อนกินก่อน นี่เบิ้งบ้างนี่ ของแท้เอาให้พญาพีแล้วกูจะหักแล้ว
เมาเมาเมา
ชิ้นนึงเนี่ย อันเดียวอันเดียว
เอ้าเครื่องเสียงเครื่องเงียบป่ะนี่
โอ้โห
เขาเริ่มงานแล้ว
อืม เอื้อง
ไม่ได้มอง
คืองูเออเออมามา อืม หืม
ไม่เอาของขวัญมามอบนี่
อืม อืมไป เอาละตรงนั้นละดีแล้ว ดีแล้วอย่า ดูเฉย
น้ำตาลเย้ ได้อยู่ไอ้น้อง
อืม มานะ บอกกันเลยบ่ นี่ก็เสีย ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดเลย
อย่าฟ้าวเดี๋ยว นี่ก็สิทธิ์ขอสองนาที ขอสองนาที เดี๋ยวขอสิเว้าห้องให้ฟังกันเดี๋ยวขอไปไหน ขออีกสองนาทีจ้ะ นะครับพี่น้อง จัดในเพลงนี้ครับ สมน้ำหนาเจะคองนะครับ
บักงูขี้เอ้ยนะไอ้นั่นร้องเอ๊ะ
หืม
เสียงขาวๆลูก
ผู้ใด
ตาบอด
ผู้ใดว่าตาบอด
นี่ไงสาวหน่อยไงซื้อสาวหน่อยตะกี้
เอ่อ ยังสม
น้องน้องอย่างนะ
เอ่อ
น้ำหน้า พี่โยกินไหมพี่
น้องอย่างนะ
กินอะไรน้องเนี่ย
ไอ
เมียแม็กกี้
เออ
ฮะ
ตอม แต้มตอม
จิต
ตอมนี่
มันเป็นพิการ
ตอมตอมนี่นะ
นี่นี่
น้อง
ตอม
อันนี้ครับ
ตาบอดนะ กูโยกเลมันก็วนเนี่ยพอเปลี่ยนคนมันก็จะเริ่มต้องคนกูคนแรกตลอดเลย
ไอ้ตบเองให้ร้อยหนึ่ง
ห่วย
ทีละร้อยเอา
โต๊ะไปนะโต๊ะผมอ่ะให้ได้นะ มาสิ มา
มาดื่นดิ
เฮ้ยไม่ตบตบตัวเองก็ได้
มือเปล่าร้อยหนึ่งรองเท้าสองร้อย
อ้าว
เออไหนเธออ่ะ
เธอก็กินก่อนเขาซะด้วยโอ้โหแต่วันเลยวันนี้
บูฟื้นแล้ว แค่ยัง
โอ้ลำโพงดังแค่นี้เหรอวะ
ไปเลย มันได้เวลาแล้ว
ก็ขออันเนี้ยขอใช้เสียงเดี๋ยวตำรวจมา
อ่าสุดยอดครับ
เอ้ย
มาสุดยอด
บ่าวแดนนี้สาว
ผู้ให้
เว้า
มอง
ทุกคนบอก
เอาตึ๊บตึ๊บกันนี่ด้วยจาน
มีแต่เอิญพี่น้อง
เอาแบบ เอาแบบให้ขี่หูกับเพื่อ สั้นสั้นเลยไหลเลยๆออกมาเลยนะ
สมสมสม
มันเป็นอย่างมันนี่
ขอเสียงหน่อยจ้าขอเสียงหน่อยจ้า
ผู้ใด
ลาลาเขาเอ
ซาวเอนจิเนียร์
มาอีหลี
อัลลอฮ์
นอนคิดออ
แต่เขา
หลีตอนเช้าบ่แพ้ คนจนแพ้จะมีน้ำตาน้ำตายังบ่อยู่คนจนแพ้จะมีน้ำตาน้ำตายังบ่อยู่
เดี๋ยวร้องเพลงอะไรมึงเรียกพี่อะ เพลงก็มันเป็นหน้าที่ของทุกปีอยู่แล้ว
เจ้าเอาใจอีนางไม่สู้เจ็บยาสนเจ็บมากล้น
ฮะ อย่าลืมนะ
อันนี้แดนเซอร์จาก
เจ็บปันใดก็บ่ทนได้ เขาไม่ไปได้ขับเดินที่นี้บ่เอิญตามหมอพี่หอ
ปอปลาดากลมครับปอปลาดากลม ทนเอาหน่อย อ้าวใครเอาหางไปเนี่ย
ว่ายไม่ทัน
โอ้ตายแล้วไอ้เฮ่หางงับ
โอ้คนจนอย่างน้องไอ้บ่มองสนใจก็เท่าไรยังเกลียดเรา
หางลอง เอาไปพี่น้องบรรยากาศนะ
สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรกรักเคยเอาใจ พอคนใหม่เลยแฟนหันไปเอาใจเขาแทน แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่นิ้วใสใสยาวๆสวยรวยหมอแท้ใส่แหวนขาดบ่แม่นหัวใจก็ได้เลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ทำนี่ครับคลิปหน้าว่ากันไหมพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ